ต้นไผ่ที่ปลูกไว้ น่าจะไม่ตายหรอก ดูแล้ว ปลูกไว้ข้างสระ อืม เอา เอาของมาปล่อย เอาต้นนี้ เรียกต้นอะไรลืมชื่อเมื่อกี้เพิ่งเรียกไป ลืมอันนี้ไม่ตายแล้ว แต่ว่าถ้าเกิด ควายควายมาโดนมีสิทธิ์ที่จะตายได้ คลองปีนี้ ฝนตกน้อย น้ำขึ้นมานิดเดียวเอง น้ำไม่สมบูรณ์ วันนี้วันที่ ไม่สิบเอ็ดก็สิบสองนี่แหละ ตุลาหกเจ็ด ลืม